สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจาโฮเฮลี่พาสองพระนะครับวันนี้นะครับผมได้พระเตารีดนะครับมาใหม่หนึ่งองค์นะครับผมก็จะมาแนะนํานะครับแล้วก็รีวิวนะครับให้เพื่อนๆพี่พี่ได้รับชมกันนะครับผมองค์นี้เนี่ยผิวสวยเดิมนะครับแล้วก็ผิวงามมากๆนะครับผม ไม่ได้เช่าพ้าเอ่อทองทิพย์พิมพกางสวยๆแบบนี้มานานแล้วนะครับเนี่ย๊บโอ้แน่นนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันที่กล่องก่อน,นกันนะครับเดี๋ยวค่อยแกะทีเดียวตรงนี้สวยเลยนะครับผิวจัดมากนะครับสมเด็จหลวงพอ่อทวดวัดช้างให้รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคโพจังหวัดปัตตานี 28่ธันวาปีสามเก้านะครับเจตนาในการสร้างพระนะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับเจตนาในการสร้างดีจริงนะครับผม พิธีการปลุกเศกของพระรุ่นนี้นะครับปลุกเศกที่วัดชังให้นะครับสมวันสามคืนนะครับโดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเศกเกจิคณาจารย์แดนใต้นะครับร่วมปลุกเศกมากมายครับขั่งนะครับถือว่าเป็นพาที่พิธีใหญ่นะครับ พิมพ์พ้าเนี่ยจะมีสร้างด้วยกันทั้งหมดนะครับสพิมพ์นะครับผมมีเตารีพิมพ์เล็กเตารี่พิมพ์กลางเตารี่พิมพ์ใหญ่แล้วก็กิ่งเฉลิมพลนะครับเนื้อที่สร้างนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดห้าเนื้อนะครับมีเนื้อนวะเนื้อทองทิพย์เนื้อเงินเนื้อนาแล้วก็เนื้อทองคำนะครับ ห้าเนื้อสี่พิมพ์นะครับผมองนี้ก็เป็นเนื้อทองทิพย์พิมพ์กลางนะครับเดี๋ยวกล่องเดี๋ยผมแยกไว้ก่อนนะครับเนื้อทองทิพย์พิมพ์กลางองนี้ผิวแจ่มมากนะครับผิวสวยนะครับพาผิวสวยสะอาดสะอ้านนะครับผมเนื้อแห้งๆเดิมๆนะครับ <c oughs> แล้วโค้ดองนี้นี่สวยด้วยนะครับผิวพาก็สวยโค้ดก็สวยรอก็เต็มเรียกได้ว่าพาที่เอ่อเป็นพาที่เพอร์เฟกอีกหนึ่งองค์เลยนะครับพิมพ์กลางนะครับของรุ่นนี้นะครับถอดพิมพ์มาจากเตาลีดพิมพ์กลางปั๊มซ้ํปปีพศสอง5ห้านย์ห้านะครับรุ่นแรกนะครับ นำมาสร้างเป็นพระรุ่นนี้พระรุ่นนี้เอ่อจะเป็นศักดิ์ศรีนะครับเตารีดหล่อรุ่นสองของทางวัดช้างให้นะครับผมเป็นรุ่นสองนะครับอนาคตนี้ราคายังเดินได้เยอะนะครับหน้าลงทุนนะครับแล้วก็หน้าแฝนด้วยนะครับผิวสวยนะครับองนี้ผิวสวยจริง เนื้อทองทิพย์เนี่ยเขาจะผสมเนื้อสตางเก่านะครับแล้วองคนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเนื้อสตางเก่าผสมมิวเยอะนะครับเพื่อนๆพี่จะเห็นแดงๆส้มๆอยู่ตามซอกต่างๆอันนี้คือเนื้อสตางเก่านะครับองนี้ผิวสวยแล้วที่สําคัญองนี้เป็นบล็อกทองคําด้วยนะครับจะเป็นพิมพ์เดียวกับเนื้อทองคํานะครับจะทําให้ อโค้ดได้สวยนะครับเพราะว่าหลังบอกทองคำของเขาเนี่ยหลังจะเรียบนะครับผมเมื่อพี่ดูนะครับโค้ดตอกได้ดีนะครับแล้วข้างในเนี่ยส้มๆเลยเพราะว่าองค์นี้มีสตางเก่าผสมอยู่เยอะนะครับที่ใต้ฐานนะครับเมื่อตัดแต่งช่อเสร็จนะครับเขาจะทำการแต่งด้วยหินเจียอง์นี้ แต่งเฉียงเฉียงนะครับมีในรายการประกวดพาเครื่องพาผู้ชาไทยนะครับเป็นพายยอดนิยมนะครับผมประกันให้ตลอดชีพนะครับเอาไปส่งประกวดขอบอกเก้น,นะครับคืนเงินเต็มจำนวนนะครับไม่หักสักบาทนะครับผมเนี่ยเพื่อนๆเป็นพี่เห็นส้มๆ้มแดงๆงไหมครับ เผาเนี้ยผิวสวยแล้วก็แก่เนื้อสตาง์เก่ามีจุดขาวๆนะครับระหว่างบัวเนี่ยทำให้เห็นนะครับว่าเป็นผ้าผิวเดิมจริงนะครับผมไม่ได้ปัดแต่งเช็ดล้างนะครับเนี่ยจุดขาวๆอ,อง์นี้สวยเดิมนะครับเนี่ยแดงๆส้มๆ ในร่องในร่องเลี้ยวชีวอนเนี่ยที่เห็นเป็นลายลายเนี่ยเขาเรียกว่าลายมุงนะครับเป็นกระแสการหล่อของโลหะนะครับรุ่นนี้ให้มีลายมุงแท้เลยนะครับแดงแป๊ดเลยนะครับเนี่ยรล้วฝั่งนี้นะครับสอ่องเข้าไปนี่แดงแดงเลยนะครับดูที่หน้าพระหน่อย องนี้จมูกสวยหน้าสวยลายมุงขึ้นเต็มเลยนะครับระหว่างเออเขาเรียกว่าตรงข้างจมูกในตาพระเนี่ยนะครับเนี่ยเราจะเห็นลายมุงจําเนื้อให้ได้นะครับใบหูองนี้น้ําทองขึ้นดีจริงๆท่านใดหาพระสวยเนื้อทองเทปอยู่องนี้ไม่ควรพลาดอีกหนึ่งองนะครับ แดงแดงปากสวยหน้าสวยเส้นหน้าผากลึกนะครับข้างหน้านี่ก็น่าจะดวนเต็มอิ่มแล้วนะครับทางให้ดีนะครับเช่าไปส่องเองนะครับองค์นี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อ,องนี้แก่เนื้อสตางเก่านะครับแดงๆส้มๆผมก็ไม่อยากจับเยอะนะครับส่องให้ดูโค้ดสักหน่อยแล้วกัน2ีแปดทอคอสามเก้าโค้ดวัดช่างให้นะครับหลวงพ่อทวด โบสถ์มหาพรมโชว์ <c oughs> องนี้นี่ถ้าชอบพระส,สวยผมพูดนะพูดหนานะครับว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสวยสวยจริงอะไรจริงนะครับองค์นี้ไม่ได้เจอในท่องทิพยวสวยๆแบบนี้มานานแล้วนะครับสําหรับตัวผมดูง่ายๆนะครับเบสิกเบสิกองนี้ อ,องนี้แก่เนื่สตางนะครับส่องเข้าไปนี่แดงเลยเพื่อนเพื่อนพี่เช่าไปเนี่ยอ,องนี้จะเห็นนะครับว่าโหแดงแดงจริงนะครับเขาจะลงไว้ในโบชัวนะครับว่าเนื้อทองทิ์แล้วก็บงเล็บนะครับว่าเนื้อสตางเก่านะครับผมสำหรับโบชัวที่จองพานะครับคุณอ๊คกรุงสยามสร้างนะครับ <c oughs> พิมพ์กลางเนื้อทองทิพย์นะครับสร้างสามพันห้ารอยองค์เท่านั้นนะครับผมจี๊ดนะครับองคนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนก็นะครับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพนพี่พนะครับท่านใดสนใจนะครับผมองนี้นะครับผมนะครับเปิดราคาไปที่หนึ่งหมื่นสามพันห้ารอยบาทนะครับสนใจนะครับโทรศู8ย์เก้าแปดแห้าสี่หนึ่งสามหกหกเชนนะครับ รับรองนะครับว่าไม่ผิดหวังนะครับอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพ,พื่อนเพื่อนพี่พี่ทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ